บ่าวถาวรมักคือหยัง หยัดอย่างเดียวแล้วบ่าวถาวรบ่ได้เว้าหลายเด้
อิหยังเรื่องกินสู้บ่ถอย
ต้องกินว่าบ่าวถาวรสู่บ่ถอย
เรื่องเผ็ดเด้อ
ถอยบ่สู้ เอาเรื่องต้มไก่นี่บ่าวถาวรหูสั่นมาแล้วนะ
หูซันหูตั้งเลยเนาะเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่าอืมได้ยินว่าต้มไก่แล้วก็เนาะสบายดี
สบายดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกดาวัน Channel คือเก่าเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันก็เป็นบรรยากาศค่อนค่ำยามแลงเนาะกับมื้อนี้สาวมุกดาวันก็รู้สึกว่าพิเศษเนาะมื้อนี้เนาะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันกะแนะนำ เอฟ ซี แหน่เด้อชื่อหยังเนาะ
ชื่อถาวร
โดยคนที่แรกชื่อถาวรเนาะ
โดยสบายดีอีกเทื่อเนาะชื่อวงเดือนเด้อ
โดยอีกคนก็ชื่อวงเดือนเนาะอันนั้นก็คือน้องทรายเนาะอันนี้ก็
โดย
บ่าวถาวรเนาะคนพิเศษเนาะ <laughs> โดยมื้อนี้สาวมุกดาวันก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันเนาะสิพากันมากินข้าวน้ำยามแลงเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวมุกดาวันก็มีเมนูต้มไก่แล้วก็ลาบลาบไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีแจ่วมีผักแน่เนาะผักแก้มเฮาก็มีผักขี้มิกแล้วก็กับอันหมักแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่เว้าหลายเนาะเริ่มลงมือกันเลยเนาะก็เบิ่งหนุ่มๆก็รู้สึกว่าเออจ้องแต่ใส่ผ้าขาวเนาะพ่อ
หิวข้าวหิวข้าว
อยากแล้วอยากแล้ว
แม่พี่น้อง <laughs> จ้องใส่แต่ผ้าขาวเนาะก็โอเคลงมือกันเลยเนาะ
หิวข้าวแลง
เอาทดลองทดลอง
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวน้ำยำแลงนำกันเนาะ
แซ่บๆเนาะพี่น้องต้มไก่ใส่ซ่าบ่นี่
บ่ใส่ใจใส่ใจ
อืม ใส่ใจ
ใส่ใจ
อืมครับครับ
เว้าดังๆเด้อไมค์บ่มี
คือรสบ่าวเราบ่าวถาวรก็ยังอยากอายอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยตั้งแต่เกิดบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมากินข้าวน้ำยำแลงนำกันเนาะ
ต้มต้มไก่เฒ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยชิ้นมันยังยำหยาบนิดนึง
เป็นหยังเนาะแขวยังดี
ต้มไก่ใส่หมูแดงบ่นี่นะ
อืม
ต้มไก่ใส่ไข่มดแดงนำเนาะพ่อ
ใส่หม้อ
ต้มไก่ใส่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง
แม่พี่น้อง ใส่หม้อ
ต้มไก่ใส่หม้อ
แม่นใส่หม้อก็แม่นใส่หม้อก็แม่นอันนี้ก็บ่เถียงไก่ก็อยากยำๆอยู่เนาะ
เนาะทุกคน
พอดีสองหนุ่มเพิ่นเอาไก่มาให้สาวมุกดาวันเนาะเพิ่นว่าอยากกินต้มไก่เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่มีแม่ครัวเนาะก็เลยอืมอาสาให้สาวมุกดาวันเฮ็ดกับข้าวแลงให้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่บ่
แซ่บและใส่ใจเนาะ
เนาะ
สาวมุกดาวันก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบางครั้งบางคราวก็เสียงมันก็อาจจะได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่เนาะเพราะว่าสาวมุกดาวันก็บ่มีไมค์เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็กล้องมันก็อยากอยู่ไกลพาเข้าแน่เนาะคันว่าเสียงบ่ชัดบ่แจ้งก็สาวมุกดาวันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะกินต่อแล้วบัดนี้ <laughs> รู้สึกว่ามื้อนี้พิเศษเนาะพิเศษยังบ่พอก็สงสัยแบบเออนัดกันบ่อีหยังคือมีแต่เสื้อสีขาวเนาะ <laughs> เสื้อสีขาวเขียบเขียบฟ้าอันนี้เขียบม่วงอันนี้เขียบดำโอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มื้อพิเศษเนาะพี่น้องต้มไก่เด้
บ่เรื่องต้มไก่นี่ว้าบ่าวถาวรมักคือหยังยัดอย่างเดียวได้บ่าวถาวรบ่ได้เว้าหลายเด้
อิหยังเรื่องกินสู้บ่ถอย
ต้องกินบ่บ่าวถาวรสู่บ่ถอย
เรื่องเฮ็ดเด้อ
ถอยบ่สู้เอาเรื่องต้มไก่นี่บ่าวถาวรหูสั่นมาแล้วแหละ
หูสั่นหูตั้งเลยเนาะเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันว่าอืมได้ยินว่าต้มไก่แล้วก็เนาะ
มาพี่น้องเอ้ยมากินนำกันต้มไก่แซ่บๆ
ส่วนหลายสาวมุกดาวันถ่ายคลิปลงแต่ละเทื่อก็มีแต่สาวมุกดาวันผู้เดียวเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าพิเศษแหละเนาะมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเนาะสองหนุ่มเนาะ
มื้อนี้ต้มไก่เนาะพี่น้องก็เลยพิเศษหน่อยนึงเลยพร้อมนะ
แต่ข้าวข่าวเฮียนมาที่ว่าวงเดือนเพิ่นว่าไก่ในกลางบ้านบ่ได้ยั่งเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้เลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้
ยังอยู่ที่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ยังอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ยังอยู่
ไกลอยู่ซะเนาะตะกี้ก็มันก็ถือว่าเป็นเรื่องอดีตไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อีมันอันนั้น ตายห่าเด้พี่น้องบ่แม่นหยังดอกยามมันตายห่านะพี่น้องบ่แม่นหาสิไปตักไปหยังเลยไก่ตายห่าก็เลยบ่ยัง
ขอเพิ่นมากินเนาะ <laughs> บ่ขอไก่ตายหามากินบ่แม่นละอันกินได้กินเลย กินให้มันอิ่มเด้อ
จะจักจะว่าพักยังไง
หืม
จะจักจะว่าพักยังไง
บ่ฮู้เลยเนาะ
ก็คือแบบนี้
ครั้งแรกเองค่ะ
ก็คือแบบนี้แต่บ้านเฮา อยู่ที่ก็มีคือกันพี่น้องเลย
แล้วมันคือผักอิหยังบัด
อันนี้เป็นห้องพักยังนี่พ่อแม่พี่น้อง
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเนาะ
จักพักยัง ผมมินมาบอกในผู้นี่
กินจนว่าได้เท่าใดคำยังบ่ฮู้ว่าผักหยังบ่
พักคิมิกบ้านเฮาพี่น้องมันอยู่ไปอยู่ไทยจักเป็นห้องพักยังพ่อแม่พี่น้อง
อยู่ไทยอาจสิห้องพักพักขี้มัก
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้บางคนก็ว่าเอออ้ายว่า
อยู่ลาว
ผักขี้มิกพุ่นน่ะเนาะ
อยู่ลาวห้องพักคลินิกเนาะพี่น้อง
บ่าววงเดือนเพิ่นว่าเขาเขาเฮียนที่ต้มไก่ใส่ซาเพิ่นน่ะใส่น้ำเต็มหม้อเพิ่นน่ะ ยัน
เมาซาพี่น้องเอ้ย
ยันบ่อิ่มเพิ่นน่ะ
เมาซานี่หัวหัวมื้อ ใบตองปลิวซื่อก็ยังหัวพี่น้องเอ้ยเมาซา
เพิ่นว่ากินกะ กลืนกะยากยากแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแข้วบ่ดีเพิ่นน่ะไก่เฒ่าเพิ่นน่ะ
จักเฒ่าบ่เฒ่าพ่อแม่พี่น้อง หัวมันส่ำปั้นนี่
ใส่เขาตีบ่ เขาตีแหละหัวมันโป
คอยคุยแหน่ คำใหญ่หลาย
เอาวงเดือนเพิ่นว่าคุยหน่อยมันบ่แซ่บเพิ่น
แม่
คุยเต็มคำเขาใครแน่เพิ่น
กินคอยอันกินของแซ่บนี่ต้องแบบ คำแบบยอมๆนี่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดกะ เกรงใจกันได้เนาะเห็นว่ากะ
ไปเนาะ บักทิศ คอยจำแน่เพิ่นน่ะ บัดเจ้าของ
ไอ้คือสะพอนด้วยเนี่ย
เต็มคำเขา มันจะบอกลูกเขยบ่ค่อยจำแน่
ไอ้คือสะพอนว่าแม่
อยากเอากับคนกับของแม่ของเราแน่เจ้านี่คือสิให้นะ นี่ลิขสิทธิ์เอาแล้ว
เอ้า ดึงกระแสเนาะเนาะพี่น้อง
อืมพ่อแม่พี่น้อง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อืม
ไก่นี่บ่าวถาวรบ่ค่อยเว้าปานใดคำจำมาพริกบ่าวถาวรเว้าอยู่
ตำบักหุ่งเด้อจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องบ่ได้กินก้อยไก่ปีนึงนะ
สรุปแล้วก้อยไก่หรือลาบไก่นี่
พ่อแม่พี่น้องมาลาบกับก้อยมันคือกันบ่าวถาวรฮ้องก้อย
เป็นน้ำตอนมันใหญ่หมดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเอิ้นก้อยเนาะ
ต้มไก่ตีพี่น้องเอ้ย
ต้มไก่ตีบ่แพ้ <laughs> ตีบ่แพ้ก็เลยเอามาต้มเพิ่นว่าเนาะส่วนหลายก็จะบ่ค่อยได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าถ้าว่าไก่เพิ่นตีชนะก็คือแม่นบ่ได้กินเนาะก็คือถ้ากินแบบไก่เพิ่นบ่ชนะแบบตีบ่แพ้ว่าซั่นซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังได้กินต้มไก่
เนี่ยเจ้าของไก่เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าภาพบ่เจ้าภาพไก่
เจ้าภาพเพิ่นเพิ่นชวนบ่าวถาวรมาต้มไก่เพิ่นน่ะต้มบ่ไก่ว้ายบ่าวถาวรก็หูสั่นใส่แล้วแหละมาพี่ล่ะ
เอามาพี่เอามาพี่แล้วไปเฮ็ดบัดนี้
เฮ็ดนำกัน
อืม
คันบ่แพ้บ่ได้กินได้นี่มันแพ้ซื่อมันบ่ชนะเนาะพี่น้อง
อืมแถมว่าไก่มันแพ้แม่นบ่
ไก่แพ้
เพิ่นตีเพิ่นก็บ่ได้ตีหลายดอกพ่อแม่พี่น้องตียี่สิบบาทหลายชุดแม่นร้อยหนึ่งเพิ่นว่า
กินเด้อกินให้มันอิ่มเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องก้อย บ่าวถาวรกินข้าวเจ้าคือใส่หมวก
แซ่บเนาะพี่น้อง
เอาชาวบ้านยันฝนตกห้ำ
บ่าวถาวรเพิ่นมาทางไกลเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าย้านฝนตกห้ำเพิ่นว่าเนาะคิดว่ากันแสงเนาะกันแสงไฟเพิ่นว่าคนขี้อายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเทื่อแรกเนาะที่ได้ออกกล้องเพิ่นว่า
ตั้งแต่เกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาถาวรบ่เคยออกกล้องจักเทื่อ
เป็นจั่งใดความรู้สึกออกกล้องตอนแรกครั้งแรกเลยมีความรู้สึกแนวใด
ตื่นเต้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตื่นเจ้าของบ่ บ่ได้ตื่นเจ้าของติ
ตื่นเต้น เบิ่งเจ้าของแล้วคือดึกแท้นะวะแม่นอยู่บ่นะวะ
คือรอ คือรอ
ก็รอรอกูเก่า
บ่แม่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฝากช่องน้ำเพิ่นแหน่บ่าววงเดือนไง
ฝากช่อง YouTube ในเด้อเนาะพี่น้องเนาะช่อง YouTube เฮาชื่อช่องอ่าบ่าวบุญเดือน Channel เนาะพี่น้อง
เออ
มีแต่ข่อยนะบ่มีช่อง
ฝาก ฝากไว้กดไลค์กดแชร์เฮาเนี่ยเนาะกดติดตามให้เนาะบ่ได้ลงคลิปโดนนะครับเป็นเดือนเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
บ่มีคลิปลง
เพิ่นว่าลงไปคนบ่เบิ่งเพิ่นว่า
ลงไปเขามีให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเลยท้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไปกดไลค์กดแชร์ให้เราเนี่ยติดตามนะพี่น้องมื้อนี้ก็มาฝากท้องน้ำเพิ่นหนึ่งมื้อนะพี่น้อง
ยังเนาะเพิ่นว่าไก่เฒ่าเนาะเพิ่นว่าสิแห้นกระดูกก็อยากอายเนาะเพิ่นว่าไก่มันหยาบเพิ่นว่าเนาะ
<coughs> ขอโทษขออภัยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเห็นไผก็เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่ว่าถาวรก็จัดให้เพิ่นซัง
เกรงใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออกกล้องไปก็บ่กล้าเห็นอันตอนใหญ่เนาะ
ไผก็เกรงใจ เพิ่นว่าออกกล้องอายเพิ่นว่าว่าถาวรเดี๋ยวขอโทษขออภัยนำ
เห็นกินข้าวสามัคคีกันแบบนี้ก็คิดฮอดบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดฮอดครอบครัวเนาะเคยอยู่เคยกินนำกันพร้อมหน้าพร้อมตามีน้องมีนุ่งมีพ่อมีแม่เนาะ แซ่บแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติ๊บข้าวว่าไงเนาะ ข้าวจนสิเบิดติ๊บ บ่าวถาวรนี่กินหลายเด้อบ่าวถาวรนี่โอ้ กินหลายขนาดเลย
ต้มไก่ขนาดนั้นพี่น้อง
ผมว่าเรื่องต้มไก่เนี่ย คำเข่าในบ่าวถาวร เต็มติ๊บ จังบ่าวถาวรยังอิ่ม
ป้า กินเบิดบ่เต็มติ๊บ
บ่าววงวงเดือนเพิ่นยังกระเต็กพ่อแม่พี่น้องเลย ติ๊บที่สองพุ่นนะ เบิดเดวติ๊บหนึ่งพุ่นนะ
เพิ่นบ่ได้กินต้มไก่แต่โดนนะเพิ่นว่ารอบนี้มีเหมาเนาะ ติ๊บข้าวติ๊บหนึ่งผู้เดียวไปเลยเพิ่นว่าเนาะยันกินบ่อิ่มเพิ่นว่า
ต้มไก่ในรอบสามเดือนเนาะพี่น้อง ยาได้ไหมยันจะกินบ่อิ่ม
เอ้าคืออยากไว้แฮะ
อย่านะ
ยันจะกินอิ่ม
มันอิ่มอยู่บ่
ไก่เฒ่าเนาะพี่น้อง
อายกล้องบ่จักแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไก่เฒ่าเพิ่นน่ะเนาะกินลงไปกะ มันแบบอาหารบ่ย่อยหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะก็เลยอิ่มไว เอาถาวรเจ้าคือกินนั่นอิ่มแท้
ใกล้แล้วพอแล้ว
ใกล้แล้วบ่ อืม เพิ่นน่ะสุดใส่สุดใส่เนาะเพิ่นน่ะ
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเลย ไปป้าแล้วมันอิ่มเลย อ๋อขอบมุกขอบใจหลายๆ
ไผก็สิไปบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็เดือแต่สาวมุกดาวันเนาะ
อ้า
อืม ความรู้สึกเป็นจังได กินต้มไก่แซ่บบ่
เลย โอ้แซ่บ
แซ่บเนาะเพิ่นน่ะเป็นอะไรคะ
ฮะ
แซ่บบ่กินต้มไก่
แซ่บ
เออเนาะคันสิว่าว่าบ่แซ่บก็ยันว่า เทื่อเทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะเพิ่นน่ะ
เทื่อหน้า ยันเทื่อหน้าเพิ่นบ่เฮ็ดให้กินเนาะพี่น้อง
เออ อืมบ่าวถาวรคือสิอิ่มคักอิ่มแน่เนาะเพิ่นว่า กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะพวกเราสามคนกะสิขอตัวลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้เนาะเอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะกะลงท้าย สาวมุกดาวันกะขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
สบายดี